ขณะนี้ทุกท่านกำลังรับฟังรายการล้านนาพอดแคสต์ วันนี้จะปาไปฮู้เรื่องไหน จะไปลืมมาฟังกันเน้อเจ้า
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนายภควินมโนธรรม วันนี้นะครับ ผมอยากนำเสนอเรื่องของผีปู่ย่าครับผม ซึ่งทุกคนหลายๆ คนอาจจะรู้จักแล้วว่าผีปู่ย่าคืออย่าง แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ประวัติของมันครับ และความเชื่อในด้านต่างๆภาคอื่นๆครับผม วันนี้ผมเลยมีเพื่อนของผมนั้นจะมาให้ความรู้ในด้านเรื่องของประวัติผีปู่ย่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ในวันนี้เราจะมาเริ่มในเรื่องของผีปู่ย่านะครับ ผีปู่ย่านะครับเป็นผีตามความเชื่อของชาวล้านนาไทยโบราณ นอกจากนี้ยังหมายถึงวิญญาณของคนที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงผีในลัทธิที่เรานับถือตัวนะครับ โดยผีปู่ย่านะครับจึงเป็นที่นิยมของชาวล้านนาที่บูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้คุณและโทษแก่คนได้นะครับ
ครับผมอ่าอยากทราบว่าในเรื่องของด้านความเชื่อนี้ มันมีความเชื่อด้านของผีปู่ย่ายังไงบ้างครับ
ก็คือสำหรับความเชื่อเรื่องผีปู่ย่าของล้านนาเรานะครับก็คือว่าเปิ้นเชื่อว่าเนี่ยผีปู่ย่าเนี่ยเป็นผีบ้านผีเฮือนที่คอยปกปักรักษาเรานะครับปกปักรักษาครอบครัวเราถ้าเรายิ่งบูชาเปิ้นหรือว่าไหว้เปิ้นเนี่ยเปิ้นก็จะยิ่งแบบ ปกป้องเราไปเรื่อยๆเนี่ยครับก็คือเป็นที่เคารพเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษเพื่อให้ผีปู่ย่าเนี่ยคุ้มครองลูกหลานเราให้มีความสุขความเจริญ เป็นและยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจครับสร้างความสามัคคีในตระกูลแล้วก็ยังเป็นการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติให้มั่นคงครับ
ครับผมตะกี้ก็คือความเชื่อในด้านของผีปู่ย่าในบ้านเมืองล้านนาเฮานะครับ
แม่นครับ
อ่า อ่าคำถามต่อไปนะครับคือ ผมอยากรู้ว่าใน นอกจากบ้านเมืองล้านนาเฮานะครับ มันมี ประวัติผีปู่ย่าที่อื่นก่อภาคอื่นอย่างเช่น ภาคอีสานภาคกลางหรือภาคใต้ครับมันมีเหมือนเฮาก่อหรือ หรือแบบอ่าคล้ายคลึงกันยังไงบ้างครับ
มีครับส่วนใหญ่จะเป็นภาคอีสานนะครับเนาะที่มีความเชื่อเรื่องผีปู่ผีปู่ย่าที่คล้ายคลึงกับภาคเหนือบ้านเฮานะครับเนาะก็คือว่าเปิ้ลเนี่ยก็จะมีความเชื่อเหมือนกันว่าถ้าเฮาเนี่ยเคารพบูชาผีปู่ย่าเนี่ยเปิ้ลก็จะปกปักคุ้มครองเฮาให้เฮาเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ครอบครัวเฮาเนี่ยเจริญงอกงามครับแม่นโดย อ่าภาคอีสานเนี่ยเวลาเปิ้นจะบูชาผีปู่ย่าเนี่ยครับเนาะเปิ้นก็จะมีการฟ้อนผีฟ้าหรือว่ารำผีฟ้าเป็นประเพณีในการบูชาอย่างหนึ่งครับซึ่ง เป็นรูปแบบของการทรงเจ้าเข้าผี ในภาคอีสานครับแม่น
อ๋อ อ่า อยากรู้ว่าชื่อของ อ่าผีทางด้านภาคอื่นๆนี้มัน มีความคล้ายคลึงในล้านนาเฮาก่อนหรือว่าในล้านนาเฮามัน มีแบบชื่ออื่นๆก่อยอะครับ
ครับโดยในภาคอีสานเปิ้นก็จะฮ้องผีปู่ย่าว่าผีปู่ตาครับแม่น คือก็คือเป็นชื่อเรียกคล้ายๆเฮาเนี่ยแหละครับเฮากับผีปู่ย่าเปิ้นก็ผีปู่ตา
ตอนนี้เราคงได้รับข้อมูลกันมากพอแล้วนะครับทั้งประวัติ ของผีปู่ย่าและกับความเชื่อในภาคต่างๆแม้แต่ ภาคอีสานภาคกลางภาคใต้เนี่ยครับเราก็ได้รู้กันหมดแล้วเนาะ อ่า เรามารอดูกันว่า รอบต่อไปเราจะมาเล่าเรื่องอะไรอย่างกันนะครับ ฝากรอติดตามได้เลยครับสวัสดีครับ